เราก็จะเดินทางต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปขับรถต่อกันนะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เราก็ กำลังจะไปแล้ว ตอนนี้เราเก็บของเสร็จแล้วอ๋อเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะ เราเก็บของเสร็จแล้ว และนี่ก็คือนางงามของเรานะคะ สวยมาก วันนี้เราจะไปที่ไหนต่อคะ
เชียงรายค่ะ
เราจะไปเชียงรายนะคะ แต่ว่าของเราเยอะมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถก่อน แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเชียงรายเราก็อาจจะไปแวะกินข้าวหรือว่าไปแวะหาอะไรกินสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราจอด เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราอะไรนะนี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เอ่อเราไปแวะกินของกินนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราไปเรื่อยๆนี่คือเราไปที่ไหนบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้ว เขาเรียกว่าคาเฟ่ลงบ่ม แถวนี้เป็นแถวสันป่าตองนะคะ อันนี้ ลงบ่ม เขาบ่มอะไรอ่ะ สวย เหมือน อ่าอะไรนะ เหมือนสมัยโบราณเนาะอย่างเนาะ เราเข้าไปดูได้บ่ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู นิดนึง โอ้โห ข้างในจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ สวยเลย ก็จะน่ากลัวนิดนึงสำหรับเรานะ ไปดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหาร เรากำลังจะมากินข้าวเพราะว่าเรา หิวแล้วนะคะ ข้าวเช้ายังไม่กินเลยจ้า มามา มาเตรียมเมนูกัน นี่นะคะเราก็มาถึงที่ อเมซอนแม่ริมแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะเดินทางต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปขับรถต่อกันนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่เชียงรายนะคะ ตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะคะ ก็คือตอนนี้เรากำลัง ข้ามจากเชียงใหม่ไปเชียงราย ซึ่งเราใช้เส้นทางที่ไปทางอำเภอฝางไป แล้วเราก็จะขับรถประมาณนี้ รถก็จะเยอะมากนะคะ อืม เดี๋ยวเราต้องไปรอดูข้างหน้าว่าทางมันจะโหดแค่ไหนนะคะ ไปเรื่อยๆกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ที่พักเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงแม่สลองนอกนะคะ เรากำลังถ่ายวิดีโอ อันนี้นาจังเรามาเจอกับนาจังไหนดูหน่อย
อย่าให้ถอดอยู่น่ากลัวยังไม่ อันนี้
เรากำลังมาหาที่พัก
เดินทุกวันเลยเหรอคะ อ๋อ มาดูที่พักอะค่ะ มีที่พักว่างไหมคะ
เรากำลังหาที่พัก
อ๋อช่วงนี้ไม่รับ
เขาไม่รับแขกนะคะ
มืดจังเลยล่ะ
เออมืดมาก ทำไมมันไม่มีแสงไฟแบบเนี้ย
เนี่ยพระธาตุคือตรงโน้นนะเห็นไหมยอดนน
อ๋อที่มีตรงเนี้ยหน่อยนึงอะนะ
อ่า
มืดมาก
ตอนคืนนี้มันก็สวยอยู่นะแต่ว่า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ เราได้ไปจองที่พัก เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเราอยู่ที่แม่สลองนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักนะคะ ห้องพักที่นี่นะคะ ชื่ออะไรนะ คือสมองจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าห้องพักที่นี่เป็นห้องที่หรูมาก อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ เพื่อนกำลังอาบน้ำอยู่ คือสภาพรอบๆห้องพักของเรานะคะ ที่นี่นะคะคืนละสามร้อยบาทอาของก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วก็อย่าตกใจนะคะ อันนี้คือนางชอบแบบนี้นะคะ นางก็เรียบร้อย มีอ่า ห้องพักแบบนี้ ไม่มีแอร์นะคะ มีแต่พัดลม แต่คืนละสามร้อยบาทก็คือคุ้มมากๆนะคะสำหรับช่วงโควิดแบบนี้นะคะ มีทีวีพร้อมนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สงสัยว่าเราคงต้องนอนอีกเช่นเคย ต้องรอดูพรุ่งนี้ค่ะว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะคะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย